โอเคครับอ่า เอ็ม ซี เอา
เด้
가세요.
JUN.K ชี
아, 안녕하세요.
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โห
아
มันเป็นการมันเป็นการย้อนมันเป็นการย้อนเวลากลับไปที่ที่อิ่มเอิบใจมากชอบไหมครับ
네. 투피엠이 태국에 처음 왔을 때 Again and Again으로 활동을 할 때였던 것 같아요.
จำได้ว่าครั้งแรกที่พวกเรา ทู พี เอ็ม ได้มาประเทศไทยก็คือตอนที่ทำงานเพลง Again and Again นะคะ
อืมอืมอืม
그때 생각이 나서 어, Again and Again을 같이 이렇게 또 하면 좋아하실 것 같아서 준비를 했습니다.
ผมก็เลยจำได้และนึกถึงตอนนั้นนะครับ ก็เลยบอกกับทีมงานว่าถ้าเราเตรียมเพลงนี้แล้วก็โชว์เป็น Special Stage แฟนๆ น่าจะชอบก็เลยเตรียมมาให้ทุกคนดูแบบนี้ครับ
เดขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแต่ว่าแน่นอนเราเดินทางมาถึงตอนนี้แล้วเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ JUN.K ครับได้ได้มีเวลาดีๆร่วมกับ Hottest ทุกคนได้มาร้องเพลงให้ฟังได้มาทำอาหารให้กินได้มาโปรโมทอาหารที่มันกำลังจะดังในอนาคตกับเรา รู้สึกไงบ้างครับ
일단은 너무 오랜만에 어, 이렇게 태국에 또 와서 어, 정말 우리 기다려주신 어, 우리 타이 하티스트 여러분 진짜 너무 감사드리고 어, 너무나 행복한 진짜 시간이에요. 진짜 다음에 또 다시 기회가 되면 또 오고 싶고 어, 태국은 늘 언제나 저희 또 우리 저희 멤버 쿤의 고향이기도 하지만 나라이기도 하지만 늘 올 때마다 저희가 이제 얘기를 해요. 어, 제이의 약간 고향 같다.
네, 네.
정말 그런 생각하면서 너무나 너무나 좋아하는 곳이기 때문에 아무튼 오늘 나와주신 여러분들 진심으로 감사드립니다.
รู้สึกว่าวันนี้สนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ก็คืออยากจะบอกแฟนๆชาวไทยทุกคนว่าขอบคุณที่รอผม แล้วก็ขอบคุณที่ส่งความรักมาให้ผมสม่ำเสมอนะครับ คือประเทศไทยเป็นประเทศที่พิเศษมากๆ แล้วผมรักมากๆ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของคุณนิชคุณด้วย แล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยเป็นบ้านเกิดหลังที่สองของพวกเราด้วยนะครับ หวังว่าเราจะได้มีโอกาสเจอกันบ่อยๆ แล้วก็จะหาโอกาสกลับมาหาทุกคนบ่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลย
อยากบอก JUN.K แบบนี้ครับสั้นๆเลยจาก feedback ของทุกคนนะครับเป็น hottest แล้วเลิกเป็นไม่ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับ
I love you.
Yeah
รักนะจุ๊บจุ๊บ
JUN.K ชิ
아
เราจะให้ moment นี้เป็น moment ของการถ่ายรูปโดยนับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ JUN.K ฉีก JUN.K ฉีก JUN.K ฉีกขวาเลยครับผม JUN.K ฉีกขวามือครับ เด เด นับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคปรบมือให้กับ JUN.K ดังๆแล้วคราวนี้เราให้ JUN.K ได้ถ่ายรูปกับแฟนๆบ้างทุกคนครับเอาโบขึ้นมาหน่อยสิ ป้ายป้ายเป้ยเนาะ อะไรก็ตามมีอยู่นั้นยกขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดไฟในฮอลล์นะครับเอาละอ่ะ JUN.K ฉี
네.
เด
아, 여기.
เด
오케이 ครับ
เดครับ สวยมากเลยสวยมากเลย ผมนับถึงสิบนะ หนึ่ง two three four five six seven eight nine and ten พี่นิชคุณก็ชูมือคุณน่ารัก
ขอบคุณครับ
เด เดโอเคปรบมือดังๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เด
진짜 어, 나와주신 여러분들 너무 감사드리고 오늘 또 저희 저희 멤버 쿠니 그리고 쿠니 어머님도 오셨어요. 쿠니 어머님 그리고 또 쿠니 sister 리까지 같이 왔습니다. 저를 보러. 그래서 너무 긴장했어요. 네.
ก็คือวันนี้อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาในงานนะครับขอบคุณแฟนๆนะครับขอบคุณคุณนิชคุณ คุณแม่ของคุณนิชคุณ แล้วก็น้องสาวของคุณนิชคุณด้วย เพราะว่าได้ยินว่าคุณนิชคุณแล้วก็ครอบครัวจะมานี่ตื่นเต้นยิ่งมากยิ่งกว่าเลยนะคะ
เด
ขอบคุณทุกคนมาก
Mommy, mommy, thank you so much. Mommy, thank ขอบคุณค่ะ Mom, Kun's mom, Ling, thank you.
น่ารักมากเลยเนาะอืมอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ตามแต่นะครับพวกเราเนาะถึงแม้เราจะเจอกันตั้งแต่ Again and Again ตอนนั้นจนถึงตอนนี้และในอนาคตผมเอง Hottest เอง
Yes.
จะสนับสนุน
Yes.
support ตลอดไป
Thank you so much.
นะครับ
Thank you. It was really good to see you again. Thank you so much.
Yeah, thank you so much. และโชว์สุดท้ายวันนี้ถือว่าเป็น special เลย อยากจะฝากอะไรเป็นเพลงสุดท้ายให้กับแฟนๆครับ
아, 마지막 곡은 이제 다 같이 신나게 어, 놀 수 있는 곡으로 준비를 했으니까 여러분들 신나게 즐겨주시면, 일어나서 신나게 즐겨주시면 좋을 것 같아요. 네.
ผมอยากปิดงานแบบอยากให้ทุกคนมันกันเต็มที่เลยก็
아
เตรียมเพลงนี้มา คนไหนที่รู้สึกว่าอยากมันเต้นไปด้วยพร้อมๆกับผมก็คือลุกขึ้นจากที่นั่งได้ ยืนอยู่กับที่ได้นะครับ อยากให้ทุกคนมันกันเต็มที่จนถึงเพลงสุดท้ายเลย
เพราะฉะนั้น Hottest ครับ เพลงสุดท้ายเราจะสนุกไปด้วยกัน มีความสุขไปด้วยกัน ถึงแม้จะหมดหน้าที่ของผมแล้วก็ตามเดี๋ยวผมจะไปเต้นกับเจยองด้านข้างเวที ขอเสียงกรี๊ดกับ JUN.K
Thank you. Oh! <laughs> Oh, no way! Oh, no way! 아! 우와! 아, ขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่อ JUN.K ครับ
와. ฝนจะตก ฝนจะตก 아, ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ 아, thank you so much. Thank you so much. 아, 정말 감사합니다. 아, thank you so much coming to see me today. 아, this event too. 아, thank you so much. 놓지 않을게. Me too. 놓지 않을게. You know, it's been a long time uh, since I came to Bangkok, right? Uh, and thank you for uh, remember me and love me, uh, supporting me. So uh, I won't forget the moments of uh, I, I won't, I won't forget the memories, memories of this moment, okay? And please uh, love the songs uh, that I produced, <laughs> Seven Stars. <laughs> And uh, thank you so much. Uh, so beautiful. Can I take a photo? Can I take a picture? Can you get? Uh, 셀카, 셀카, self camera, self, selfie. One, two, three. One, two, three.
You guys, you guys took a picture for me, right? I'm gonna take a picture for you guys, okay? ขอบคุณมากครับ 자, one, 자, everybody. One. 자, one, two, three, cheese. Korean style. 김치. 땡모반. ขอบคุณครับ Thank you so much. Uh, okay, I hope everyone is always happy and healthy. That way, we can meet a long time, right? And then I'm, I'm gonna release a new album and come back to Bangkok to perform. Are you coming to see me again? Really? Are you coming to see me again? Thank you. Thank you again from the bottom of my heart. Thank you so much. And then, the last song is Nichakong, I love you. My wife, uh, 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 Lee, Lee, sister Lee. Thank you so much. Mom, Kun's mom, thank you so much. 너무 힘들어서. 아, 너무 힘들어서. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ 조심히 들어가세요.
กลับบ้านดีๆ นะ
Thank you so much. Bye bye. Good night. I'll never forget this moment, okay? I'll be back for sure. I'll be back. Thank you, Thailand. Thank you, Bangkok.
조심히 가세요.